Scoopy i นะครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น สามสิบ วัตต์แสงขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ ตำแหน่งกระจังหน้านะครับ อ่า นะครับ แสงไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผม เมื่อกี้เดินสวนมาแล้วให้ดูนะครับ แล้วก็มาดูแสงที่เวลาผู้ขับขี่นะครับผม อ่า ผู้ขับขี่ก็จะเห็นแสงประมาณนี้นะครับ ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันอ่ะ เดี๋ยวรอรถสวนกลับ รอรถสักครู่ อ่า อันนี้สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้ากระจกเขานะครับ สักครู่นะครับ ไฟสูงนะครับ ก็เราทำสวิตช์ไฟพาร์ทนะครับ แยกให้นะครับ ไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับผม อ่า นี่นะครับ ไฟสูงนะครับ ก็ตามมือนะครับ เปิดไฟต่ำวิ่งอยู่นะครับ มีรถออกจากซอยหรือรถเปลี่ยนเลนนะครับ เราตบสูงใส่ได้แบบนี้ครับผมนะ หรือไม่เปิดนะครับ เราก็ตบสูงได้ครับผม อ่า คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน หก เดือนเต็มครับผม